วิชาสามหลักสูตรพิเศษตอนที่สามเทศโ,โดยหลวงพ่อฤสีลิงดำไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะท่านสาธุชนมุธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาปรารถกันึงเรื่องวิชาสามต่อไปความจริงวิชาสามที่เราจะฝึกนี่เป็นวิชาสองเท่านั้น อันดับต้นในช่วงแห่งชาญโลกีก็มีอยู่ทิชาสองขึ้นหนึ่งทิจุขุยานสองปุเพนิวาสานุสติยานในเรื่องของการวิธีฝึกทิจุขุยานก็ว่ากันมาอย่างเข้าคร่าวแต่ถ้าว่าที่พูดมาแบบเข้าคร่าวนี้ก็เป็นการหนักมากแล้วคนดีเขาปฏิบัติจริงจังนะไม่ได้รับฟังมากอย่างนี้ ว่าท่านเอาดีกันท่านจับจเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งท่านาชีวิตเข้าแลกกันว่าความดีเพียงเท่านี้ถ้าไม่ได้ให้มันตายไปถ้ากำลังใจเขามันไดาท่านพุทธบริษัทมีกำลังใจเข้มแข็งอย่างนี้จะว่าแต่ทิพยคุยานเลย อวิญญาหกหรือปฏิสัมมิทายานความเป็นพระอรหันย่อมเป็นของไม่ยากสำหรับธรนบรร,รดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> ความจริงการปฏิบัติความดีไม่ต้องลงทุนแม้แต่อยู่ในมุ้งแล้วก็ทำได้อยู่ในกลางไร่กลางนาแล้วก็ทำได้ กำลังไถนากำลังเกี่ยวข้าวกำลังหาบข้าวกำลังได้หญ้ากำลังจูงควายกินน้ำกำลังแบ,บ่หาบของไปขายเดินไปรับราชการนั่งอยู่ในเก้าอี้ที่ทำงานกำลังทำการค้าขายก็ทำได้ทุกเวลาไม่จำเป็นต้องไปหาเวลาพิเศษที่ไหนงานทุกอย่างมันมีเวลาว่างหนึ่งนาทีสองนาทีจิตจับทันทีให้มันชิน ทำอารมณ์ให้ชินอย่างนี้ประเดี๋ยวก็ได้ที่ไม่ได้กันจริงๆนะขี้เกียจ้าวสัพภาสาโบราณเขาเรียกกันว่าเหยียบขี้ไก่ไม่ฟอไม่มีจิตใจที่เอาจริงเอาจังอะไรในด้านบารมีสิประการหาอะไรใช้ไม่ได้เลยเมื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งในที่บาทสี่เป็นเรื่องสำคัญชั้นพระมีความพอใจ พอใจที่จะปฏิบัติอย่างนั้นเวลาไหนที่เป็นเวลาว่างทําทันทีเวลาทําก็บอกแล้วไม่ต้องไปนั่งหลับตาปีอวดจชืบ้านหลับตาก็ได้ลืมตายก็ได้นึกถึงคำบรรณา,น,านึกสัมภาพที่เราต้องการไม่เห็นยากลาบากอะไรเราไม่ปล่อยให้อารมณ์ของเราว่างไปโดยไร้ประโยชน์ ใช้เล็กใช้น้อยกระจุงกระจิ๋มกระจุงกระจิะจ๋มประเดี๋ยวมันก็ได้ดีมันดีเร็วเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเวลาเดินไปทํางานยิ่งดีใหญ่ตอนเดินนี่จะจับอารมณ์ให้มันอยู่ที่ใจภาพอะไรที่เราจับไว้ให้มันทรงอยู่หรือคาภาวนาที่ภาวนาไว้ให้ภาวนาอยู่เป็นอันว่าเราไม่ปลอยจิตของเราให้ว่างไปในด้านไม่สอดใส่ไปในด้านของอกุศล อารมณ์จิตหมนกนได้ตอนนี้เวลาใช้เวลาใช้ทิพยโคุยานถ้าใหม่ๆก็อย่านั่นเรียกว่าอย่าประมาทเกินไปหรือว่าอย่าทนงเกินไปเราเคยทำใจของเรายัางไงจิตอารมณ์ทรงตัวอยู่และพยากรณ์ไม่ผิดทุกครั้งที่ต้องการจะพึงรู้ต้องทำอย่างนั้น อย่างเช่นเราจับเตโชกสิงก่ดีโอทาเตกสิงก่ดีอโลกสิงก่ดีพ,พุทธานุสติคือรูปพระพุทธเจ้าก็ตามรูปพระพุทธรูปหรืออะไรก็ตามถ้าจิตก่อนจะใช้ความรู้จิตจับอารมณ์นั่นอยู่ให้ภาพดิมิตทรงตัวอยู่แจ่มใสขนาดไหนแล้วไม่ผิดพลาดเราก็ต้องทำอย่างนั้นทุกครั้ง การทําอย่างนั้นใหม่ๆอาจจะช้าแต่ด้าว่าไม่เป็นไรพนนานๆไปเมียการคล่องนึกปับ๊บภาพเกิดปุ๊บดูได้ปับ๊บรู้ได้ทันทีหนักๆเข้าก็ไม่ต้องพอจิตอยากจะรู้ภาพภาพนั้นเกิดปั๊บภาพนั้นหายไปภาพที่ต้องการเกิดรู้ได้ทันทีเย <c oughs> งแค่ขน,นะจิตเดียวแต่ด้าว่ายังไม่คล่องต้องคุมอารมณ์ให้ดี แต่คือหนะ้ภาพนิมิจะเกิดขึ้นทันทีทันใดนั่นเสียแน่ไม่เช่าปลาทานก็กินนี่ตามแบบท่านบอกว่าอยากจะดูภาพนรกจับนิมิตก่อนจับนิมิตก่อนนี่เป็นของดีภาพจะแจ่มใสจับให้ภาพแจ่มใสเท่าที่แจ่มใสจะเพลนได้แล้วก็นึกต่อไปว่าตอนนี้ไปเราต้องการดูนรกคมไหนล่ะ ต้องเลือกเป็นขุมๆแต่ทอดูนรกอย่างเดียวแล้วก็มันเป็นทะเลพเพลิงพลึบไปหมดเลยเอาเรื่องของเราเอาะไรไม่ได้ถ้าเราอยากจะรู้ว่าคนนี้ตายแล้วไปอยู่ที่ไหนทำใจให้เป็นกลางซะก่อนทำจิตให้เป็นสมาธิอารมณ์แนบสนิทอย่าไปน,นึกว่าเขาเคยดีเคยชั่วมาก่อนอารมณ์นั้นต้องทิ้งไปทันทีนี่ก็ส่งอารมณ์ความดีเข้าไว้ อารมณ์เป็นสมาธิเป็นเอกกตารมณ์อารมณ์เป็นกลางจับภาพทีไมิถิจแจ่มใสแล้วต้องการดูว่าคนนั้นเนี่ยเขาตายไปแล้วเขาไปอยู่ที่ไหนภาพนั้นจะปรากฏกับจิตไม่ใช่ปรากฏกับตาแต่เกิดถ้ามีความชมนานาญจริงๆก็เหมือนกับกปรากฏกับตาถ้าเวลาคนมาเกิดสัตว์มาเกิดเราก็อยากจะทราบว่าคนนี้เดิมทีมาจากไหนก่อนจะมาเกิดที่นี่ ภาพนั้นก็ปรากฏอย่างนี้ท่านเปลี่ยนไปเรียกจุตูปปาติยานก็คือทิพยุคุยานนั่นเองนี่ถ้าจะต้องการใช้ทิพยุคยานจริงๆพระพุทธเจ้าตรัสว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้เราต้องการเห็นสัตว์นรกก็ได้เราต้องการคุยกับสัตว์นรกก็ได้เราต้องการคุยกับนายน,นิริยาบาลก็ได้ เราต้องการเห็นเปรตต้องการคุยกับเปรตก,ก็กได้ต้องการเห็นสุรกายคุยกับสุรกายก็ได้ต้องการเห็นสัตว์เดชั้นคุยกับสัตว์เดชัานคนได้ต้องการเห็นคนเรือสัตว์ที่อยู่ในโลกนี้ว่าเวลานี้อยู่ที่ไหนทําอะไรอยู่เราก็เห็นได้แล้วก็รู้ได้ต้องการเห็นเทวดาอยากจะคุยกับเทวดาเราก็ทำได้ ต้องการเห็นพรมแล้วจะพูดกับพรมเราก็ทําได้เอาแค่พรมก่อนเพราะอารมณ์ฌานนี้แค่พรมอย่าเพิ่งย่องไปพระนิพพานถ้าอารมณ์อย่างนี้ถ้า 9, ก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานเราสวยแล้วแค่ฌานโลกี่ะเพิ่งพูดกันเรื่องพระนิพพานให้บางคนสินห้ามมัยังไม่ครบเถียงเรื่องพระนิพพานเป็นเอ็นเฉพาข้อเป็นเอ็น คุยกับมงชงเฉงรู้นิพนธ์อย่างนั้นอย่างนี้ก็ไอตัวเองจะตกนรกขุมไหนยังไม่รู้เลยในเมื่อสินห้ามันไม่ครบมันตกนรกกันแน่นี่จะตกนรกขุมไหนยังไม่รู้ย่องจะไปรู้เรื่องนิพนธ์น่ะแม่น่าสลดใจจริงๆน่าสงสารบางทีโอ้โหคุยขู่เมื่อเคยคุยอาจารย์ทั้งหลายแพ้มาเยอะแล้ว นี่เคยได้ฟังไล่สะแพพ่มาหาจุดจดไม่ได้ฟังไปฟังมาเอ้ถ้กก็เลยคิดในใจว่าคนอย่างนี้ถ้ามาคุยกับเราเข้าเราก็แพ้เหมือนกันทั้งนี้เพราะอะไรเพราะแกไม่ได้รู้อะไรเลยแกคุยออกนอกลูก่นอกทางไปใครเขาจยาสู้แต่แบบนี้ไม่มีใครเขาสู้หรอกแกไม่ได้เข้าทางไถไปทางโน้นไถไปทางนี้ หาจุดนิแน่นอนหาความดีไม่ได้แล้วใครเขาจะคุยกันก็รวมความพูดง่ายๆว่าถ้าเราจะไปคุยกับคนบ้าเพื่อเอาประโยชน์มันจะได้ประโยชน์อะไรคนคนนั้นยังบ้าโลภบ้าโกรธบ้าหลงบ้าในโลกธระมบ้า,ล,บา,ล,บาลาบว่ายศบ้ารุาน,นเสริญบ้าสุขถ้าเราเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าในขั้นละเอียดจนกระทั่งถึงทิพยคุย,ยาน ไปคุยกับคนบ้าแบบนั้นเราก็บ้าไม่ทันเขาเพราะเรามันเริ่มปลดบ้าเสียแล้วนี่ก็เป็นอันว่าไม่ต้องคุยกันดีกว่ายอมแพ้เขาไปเลยตามพระโบราณนั่นกล่าวว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมนันคือแพ้ย่อดโดยไม่ยอมทำความชั่วด้วยอย่างนี้เป็นพระหมายถึงว่าเป็นผู้ปรเสริฐ คนชนะโดยกำลังของความชั่วเป็นมันมานแปลผู้ฆ่าความดีเราก็ยอมแพ้ซสดีกว่านี่เป็นอนวุวาอารมณ์รู้ในด้านทิพยุคุยานถ้าจะใช้กันจริงๆมันใช้ได้ถึงแปดอย่างเออหนึ่งทิพยคุยานถ้าเราได้จนคล่อง ก็ตามที่พูดมันแล้วต้องการจะเห็นสัตว์รกคนได้คุยคนได้อยากจะรู้ว่าแกทําไมจึงเกิดเมื่อเป็นมนุษย์แกทําอะไรมาจะมาตกนรกแบบนี้แล้วก็ถามคนได้แล้วก็พูดคนได้ตัวอย่างที่พระมหาโมคคลานะท่านกับปฏิบัติอย่างนี้เป็นปกติแต่นั่นท่านใช้ปัญญาสมาบัติย่องลงไปทั้งตัวไม่เย่ที่ไปคุยยาน แต่ทิพย์ุขยาในองค์สมเด็จพระวิิตทมานก็บอกว่าทําได้เลือท่านที่ได้กันมาแล้วในชาติปัจจุบันนี้ก็มีทมถีไปท่านก็ทำได้เหมือนกันไม่ใช่ว่าท่านทำไม่ได้อยากจะคุยกับเปรตอยากจะเห็นเปรตอยากจะเห็นนสุรกา,ายคุยกับสุรกา,ายนี่เป็นเรื่องของทิพยุยุขยา คำว่าทิพตัวนี้เป็นการเห็นเห็นแล้วก็คุยกันได้ถ้าสมาธิดีถ้าสมาธิทรงตัวเวลนานเห็นได้แต่คุยไม่ได้คุยได้แต่คุยนานไม่ได้ไไดหายไปซะแล้วต้องตั้งท่ากันใหม่มการจัดตั้งเวลาของสมาธิเป็นของสําคัญ <c oughs> เป็นอันว่าลักษณะการเห็นอย่างนี้ท่านเรียกว่าทิพยคุยยานการรู้ว่าคนนี้ตายแล้วไปเกิดที่ไหน เกิดบนสวรรค์เกิดเป็นพรหมเกิดเป็นสัตว์นรกเกิดเป็นเปรตเกิดเป็นสุรกายเกิดเป็นสัตว์ดิัชฉานเกิดเป็นคนแล้วว่าคนและสัตว์ที่มาเกิดวันนี้เดิมทีมาจากไหนเรารู้ต้นสายปลายเหตุแล้วก็ใช้ทิพยคุยานนั่นแหละเป็นเครื่องรู้แต่ว่าท่านเรียกว่าโจตูปปาติยานรู้การเกิดและการตายของสัตว์ และการมาเกิดและการตายไปอยู่ของสัตว์ก็ความจริงก็เป็นทิพย์ุยายนั่นเองตอนนี้ไียานหนึ่งที่เรียกว่าปุเพนิวาสานุสติยานยานอันนี้รู้สึกว่าจะยุ่งสักนิดมาให้คนต้องการกันเหลือเกินอยากจะรู้ว่าชายก่อนเป็นอะไรกันบ้างเป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรฉาดนั้นเป็นอะไรฉาดนี้เป็นอะไร แต่ความจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องกล้วยกลวยสำหรับท่านที่เอาจริงเอาจังกล้วยจริงๆกล้วยน้ำว้าสุกสุกก็ไม่งอมจัดนักยังไม่ดิบจัดกำลังอร่อยออร่อยแต่สำหรับท่านที่ไม่เอาจริงนี่รู้สึกว่าหนักจัดไปหน่อยถ้าเป็นกล้วยน้ำว้าก็กล้วยน้ำว้าดิบถ้าเป็นกล้วยสุกเห็นจะต้องเป็นกล้วยตาน,นีกินยาก ทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับกําลังใจเท่านั้นถ้ากําลังใจของเราดีที่อย่างเดียวมันก็หมดเรื่องมันก็ได้ทุกอย่างไม่มีอะไรน่าวิตกกังวลปุเพนิวาสานุสติยานแปลว่าระล,ลึกชาติหนหลังได้ตามแบบฉบับท่านบอกให้พยายามนึกถึงเมื่อวันนี้ทําอะไรบ้าง เมื่อวันเืน,นี้ทําอะไรบ้างเมื่อเดือนก่อนทําอะไรบ้างเมื่อปีก่อนทําอะไรบ้างถอยหลังไปจนถึถชาติ 1, ที่หนึ่งที่สองที่สามแต่มวไล่เบียรอย่างนี้ก็ไม่ทานกินถ้าจะให้ทานกินจริงๆเขาต้องปฏิบัติกันแบบนี้เป็นอนุว่าถ้าต้องการจะทราบว่าชาติไหนเราเคยเกิดมาแล้วกี่ชาติจะไปเอาอยางงั้นไม่ได้ เมื่อใช่ก่อนต่ชาตินี้เราเคยเกิดเป็นอะไรทำใจมันสบายอย่าเข้าข้างตัวเอาจิตเขาตั้งครับเป็นอให้เป็นเอกตารมให้สงบสงัดจริงๆเมื่อจิตสบายถึงที่สุดคลายจิตมาถึงอุปจารสมาธิก็คือใช่ลมจิตคิดว่าใช่ก่อนเราเป็นอะไรหนออารมณ์จิตก็จะบอกทันที อารมณ์จิตครั้งแรกบอกอย่างไงต้องเชื่อตามนั้นทันทีอย่าใช้อารมณ์คิดไข้คนถ้าใช้อารมณ์คิดไข้คนไม่จริงหรือไม่จริงตัวนี้พังแล้วโอปาทานกิงเป็นะนั้นว่าท่านลองฝึกอยู่แบบนี้บ่อยๆอถ้ามันฝืดทางดีๆทาจิตให้สบายก็นึกไปว่าไอชาติดั้นเราเคยเป็นอะไรเนาะชาติที่สี่ สภาวะไม่ปลากฏบอกความรู้สึกก็เชื่อตามนั้นแล้วต้องหาเหตุผลว่าในชาตินั้นเราเคยทำอะไรบ้างเป็นคนในมินิสายใจคอเป็นยังไงถ้ารู้ได้ตามนั้นก็พิสูจน์ให้ความจริงในสายใจคอจริยาในกี่ชาติกี่ชาติกับชาตินี้มันคล้ายคลึงกันหมดเคยเป้ล <c oughs> เป้าเป้เป้าอย่างคนพูดให้ฟังนี่ก็เป้ลเป้าเป้เป้า,ปา,ปามาทุกชาติ สมติเอานะเดียหาอโอตริมนุสธรรมเป็นอนันว่าที่พระพุทธเจา้าเรงกล่าวว่าพระสาวกทิ้งนิสัยไม่ได้มันก็ทิ้งกันไม่ได้ใลทุกชาติเป็นอนันว่าถ้าเราต้องการปรุงเพนิวาสานุสติยาณก็ทํามันเรื่อยๆทายําใจสบายเห็นขอทานนนกว่าเออเราเคยเป็นขอทานไหมเนาะ ถ้าจิตมันสบายภาพถ้าเราเคยเป็นข้อทานจริงภาพเป็นข้อทานมันก็จะปรากฏถ้าเราไม่เคยเป็นภาพนั้นมันก็ไม่ปรากฏเคยเห็นสุนัขเดินมาเราคิดว่าโอ้นี่เราเคยเป็นสุนัขมาหรือเปล่า,าถ้าจิตมันบริสุทธิ์จริงๆในเวลานั้นคิดว่าจะกิเลสจ,จริงๆมันก็จะปรากฏภาพถ้าเราเคยเป็นสุนัขเคยเป็นมาแล้วกี่วาระรูปร่างลักษณะเป็นยังไงมันจะบอกความสุขความทุกข์ทั้งหมด ได้เคยเห็นคนดีเขารับระาชการมีแง่งมีตำแหน่งมีธนโเบลอเบรอจิตเป็นสุขสบายไม่มีกังวลใดๆคิดว่าเราเคยเป็นอย่างนี้บ้างไหมหนอชาติไหนแต่งตัวยังไงตำแหน่งอะไรจิตมันก็จะบอกทันทีภาพจะปรากฏชัดจริยาในสมัยนั้นมันจะปรากฏ นี่เรียกว่าเป็นวิธีใช้อารมณ์จิตของตัวเองในด้านปุเพนิวาสานุสติญาณหรือว่าจุตูปปาติญาณหรือว่าทิพยุคุยาณก็ตามต่อไปพูดกันใช่หมดอาตีตางสิญาณนะเดี๋ยวก่อนเจโตปริญญิญาณการรู้ว่าระนำจิตของตนนารู้วาระนำจิตของบุคคลอื่น การรู้วาระน้ำจิตของตัวนี้มีความสำคัญให้สมมติอารมณ์จิตขึ้นมาเป็นสามสีเคยจิตอารมณ์ชั่วมีความกลุ่มจิตเป็นทุกข์มีสีดำและสีหม,ม,มัวอารมณ์แจ่มใสความดีใจเกิด้ดยอำนาจธรรมปีติและั้าเรื่อนาจปีติคือรรความดีใจจิตมีสีแดง จิตที่มีรมเป็นเอก็ตารมเปโอเบข้ารมจิตวางเฉยมีสีใสฝึกดูจิตของตอนเวลาเช้าเวลาสายเวลาบ่ายเวลาเย็นฝึกดูจิตของตอนอารมณ์จิตเขาตนว่ามันมีสีอะไรถ้ามีสีอะไรแล้วก็สีดำหรือว่าสีแดงก็ดีจงประนามว่าจิตนี้มันเร็วมากจิตอย่างนี้เขาไม่ใช่เป็นจิตเรวมาก ต้องเป็นจิตสีใสถ้าจิตสีใสเราจริงจะใช้ถ้าสีไม่ใสสีแดงมันดีใจคนได้ดีใจในดีใจด้วยมิตรด้วยคำชมใช้ไม่ได้เรวเป็นจิตที่เลวไม่ควรครบถ้ามันเป็นจิตมัวมันเป็นทุกข์ห้จิตที่มันจะเกิดเป็นทุกข์ได้เพราะปาทานยึดมันโนนยึดมันนี่ใช้ไม่ได้มันจิตเลว ก็ในโลกนี้มันมีสภาวะเป็นธรรมดาทั้งหมดจะไม่ยึดถือว่านั่นเป็นเราเป็นของเราถ้าต้องการให้มันทรงตัวมันไม่ได้นั่งอยู่ทุกวันทําความดีเกือบจะตายต้องการให้คนสรรเสริญทุกควาระมันก็ไม่ได้เหมือนกันเราทําความดีตามระเบียบอาจจะไม่ถูกใจผู้บังคับบัญชา เพราะว่าผู้บังคับบัญชาท่านบางท่านท่านไม่อยากดีท่านอยากะลุนน้องโกงเข้ามาให้กิน <c oughs> อยากแย้ทุจริจตคิดไม่ชอบอย่างนั้นท่านอย่าเพลินจะพอใจถ้าเราทําตามนั้นได้ท่านชอบท่านก็ให้รางวัลอารมณ์เราก็จะแจ่มใสแต่ว่าเราทําอย่างนั้นไม่ได้ท่าน,นไม่ชอบใจถูกด่าถูกว่าอารมณ์ขุนมัวนี่จิตยึดมากเกินไปไม่รักษาระเบียบินัยจิตเลวใช้ไม่ได้ จะต้องรักษาไว้จิตอย่างเดียวคืออารมณ์ผ่องใสเท่านั้นความใสะอาดของจิตเหมือนแก้วที่ชำระล้างแล้วได้ดีนี่ได้จิตดวงนี้ปลายกฏขึ้นก็สนแสดงว่าจิตเป็นอุเบกขาจิตนี่สภาพของจิตที่จะเข้าถึงวุเบกขาจิตจะเป็นระดับจิตขั้นดีท่านพิจารณาอย่างนี้เป็นข้อเปรียบเทียบหรือว่าเป็นอารมณ์ที่เราสร้างก็ได้ เพรว่าถ้าจิตของบุคคลพุ่นหนาแน่นไปด้วยกิเลสจิตที่ไม่มีเอาดีในเจตุปริยาณนมองไปแล้วเหมือนกับก้อนเนื้อธรรมดาแต่มีสีไม่สวยก็เหมือนกันเนื้อเนื้อที่เขาแรกแล้วลัวนะ่ะเนี่ยมันไม่ได้ความอะไรบางทีก็ดำบางทีก็แดงไอ้แดงก็เหมือนกันเนื้อแดงแดงเลดีใจ ไอ้ดำดำมัวมัวมันก็เสียใจเร่าร้อนใจมันก็ไอดีใจก็เสียใจมันก็เร็วเหมือนกันดีใจในโลกีวิสัยมันก็เร็วเสียใจในโลกีวิสัยมันก็เร็วรวมความไวจิตนั้นทั้งจิตท,ที่มองแล้วสาภาพเหมือนกันเนื้อสดเร็วหมดเป็นจิตเลวเป็นจิตที่นานแน่นไม่ไดูกิเลสจิตท,ที่ไม่ประกอบก็คือความดีนี้แต่หากว่าท่านวัานั้นเป็นผู้ทรงฌานโลกี และเราก็ได้ดูพวกเราเองสําคัญเราก็เขาเหมือนกันไม่ได,ด้พูดพูดกองใครก็เหมือนกัน <c oughs> ถ้าได้ชาโลกีเข้าเข้าเข้าขั้นถึงเบตุมฌชานจิจเจียคายกับแก้วหุ้มเรือมันก็คิดเอาไว้แล้วกันหนึ่งในสี่ของความหนาหมายแก้วหุ้มเนือข้างในเป็นเนือข้างนอกเป็นแก้วหุ้ม แคเนื้อนั่นแหละมันกลายเป็นแก้วก็เป็นแ่งในสี่แ้่เป็นชาตที่สองก็ไปแก้วก็ไปห้าสิบเปอร์เซ็นเป็นชาที่สามก็เป็นแก้วก็เป็นเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นตถ้าเป็นชาที่สี่จิตจะใสเหมือนแก้วทั้งโลกทั้งดวงอย่างนี้จัดว่าเป็นจิตของชาสี่มีเอกคตาโกเบขาเป็นปกติจิตดวงนี้ต้องจําเอาไว้ ว่าต้องให้มันทรงอยู่ตลอดเวลาถ้ามันทรงอยู่ตลอดเวลาแล้วเรื่องทิฏฐุพยานโหเป็นง่ายเหลือเกินยิ่งปอกล้วยเข้าปากแต่ถ้าว่าถ้าจิตเข้าถึงจุดนี้แล้วนะท่านที่มีความรู้ในขั้นนี้จริงๆท่านบอกว่าถ้ายังใชอารมณ์จิตของตนเพื่อรู้อยู่ท่านบอกว่าใช้ไม่ได้ต้องหาทางเข้าถามถึงพระ ถามพระกันตอนไหนจับภาพนิมิตพระองค์ใดองค์หนึ่งขึ้นเป็นบรรดฐานเรียกว่าภาพพระพุทธนิมิตจับและเวลาต้องการอยากจะทราบอะไรก็ถามพระพระบัญชาการมาอย่างไงเป็นคําตอบที่เราได้ปรากฏรับเองแล้วก็ถูกต้องตามความเป็นจริงต้องจําไม่เลยทีเดียว ว่าพระลักษณะนี้ที่เราเห็นเราถามแล้วทรงพยากรณ์ตรงตามความเป็นจริงพฤตการจําภาพพระไว้ถ้าทำอย่างนี้จนชานาญก็เลิกฝึกวิธีอืน่นต้องการอะไรก็ถามพระต้องการอะไรก็ถามพระอาการอย่างนั้นจะปรากฏว่าพบกับความจริงทุกอย่างอรบรนดาท่านพุทธบริษัททุกท่านสําหรับคืนวันนี้เดี๋ยววันนี้มองดูเวลาก็หมดซแล้วนี่ เรื่องสองในวิชาสามยังไม่จบเอารอฟังวันหน้าต่อไปสำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดีจนมีแด่ท่านผู้รับฟังทั้งหลายทำใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสมบูรณ์แล้วพระบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านผู้รับฟังได้โปรดบรรลุธรรมนั้นในชาติปัจจุบันนี้โดยฉับทันเถิดสวัสดี